หากเราสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายๆ คนเราจะพบว่าพวกเขามักจะมีแนวโน้มในการเลือกที่จะอยู่เงียบๆหรือไม่ค่อยแสดงตัวอยู่ในวงสังคมมากนักท่ามกลางเสียงดังในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายของสังคมปัจจุบันคนฉลาดบางคนกลับเลือกที่จะเก็บตัวหรือลดการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากขึ้น เราจะพิจารณาเหตุผลที่ทำไมลักษณะนี้ จึงเป็นที่นิยมในหมู่คนที่ประสบความสำเร็จและความคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเลือกเช่นนี้ คนฉลาดมักมีแนวโน้มที่จะมองโลกในมุมที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกมากเกินไปแต่กลับมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง และการคิดลึกซึ้งพวกเขารู้ดีว่าความคิดลึกซึ้ง และการมองภาพรวมในทุกด้านของชีวิตนั้นต้องการพื้นที่และเวลาเพื่อที่จะได้เข้าใจทุกสิ่งอย่างคอราบันการอยู่ในสถานการณ์ที่มีเสียงดัง หรือมีคนรบกวนจะทำให้กระบวนการคิดของพวกเขาหยุดชะงัก พวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่ในที่ที่สงบเพื่อที่จะสามารถใส่ใจกับการพัฒนาตัวเอง และการวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้คนฉลาดมักรู้สึกว่าความสงบเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการบรรลุความสำเร็จ ในชีวิตการเผชิญหน้ากับผู้คนหรือสังคมที่คอยให้ความเห็นและคำแนะนำที่แตกต่างไปจากแนวทางของตัวเองอาจทำให้พวกเขารู้สึกสับสน หรือถูกรบกวน พวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง และมักจะเชื่อว่าความรู้และความเข้าใจที่ตัวเองมีนั้นสำคัญกว่าคำพูดหรือคำแนะนำจากภายนอกมากมายพวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สามารถเก็บเกี่ยวความรู้และทบทวนสิ่งต่างๆ ได้อย่างเงียบสงบ การเก็บตัวของคนฉลาดยังมีความสัมพันธ์กับการจัดการกับความเครียด และความกดดัน คนที่มีความสามารถทางความคิดสูงๆมัก จะเจอกับความเครียด ในระดับที่มากกว่าเนื่องจากพวกเขาต้องรับมือกับภาระที่ใหญ่ และท้าทายการเก็บตัวช่วยให้พวกเขามีเวลาในการพักผ่อน และคลายเครียดจากความกดดันที่เข้ามาในชีวิตการที่มีพื้นที่ส่วนตัวทำให้พวกเขาสามารถค้นพบวิธีการที่ดีที่สุดในการจัดการกับอารมณ์ และความรู้สึกของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่ประสบความสำเร็จมากมายมักจะรู้สึกว่าการอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคม ทำให้พวกเขาสูญเสียสมาธิความคิดหรือการทำงานที่สำคัญ การทำงานในที่ที่มีความเงียบสงบทำให้พวกเขาสามารถโฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตได้มากขึ้น การหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนจากภายนอก จะทำให้พวกเขามีความชัดเจนในการตัดสินใจและพัฒนาแผนการต่างๆได้ดีขึ้น การเก็บตัวยังช่วยให้คนฉลาดสามารถพัฒนาแนวคิดและทักษะใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องคนที่มีความคิดลึกซึ้งมักจะมีความอยากรู้และเรียนรู้ตลอดเวลาพวกเขาจะใช้เวลาในที่เงียบสงบเพื่ออ่านหนังสือวิจัยหรือทำการทดลองในสิ่งที่สนใจพวกเขามักจะหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนจากสังคมที่อาจทำให้เสียสมาธิหรือทำให้พวกเขาตกหลุมพรางของความไม่สำคัญ ไม่เพียงแต่การเก็บตัวช่วยให้คนฉลาดสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้พวกเขาไม่ต้องมีส่วนร่วม ในกิจกรรมทางสังคม ที่ไม่มีประโยชน์การที่คนฉลาดไม่ค่อยให้ความสนใจในกิจกรรมสังคม หรือการแสดงออกในที่สาธารณะไม่ได้หมายความว่าพวกเขาขี้อายแต่หมายถึงว่าพวกเขามีความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญจริงๆและเลือกที่จะไม่เสียเวลาในสิ่งที่ไม่ส่งผลต่อการเติบโตและความสำเร็จของตัวเอง ด้วยเหตุผลเหล่านี้คนฉลาดที่มักจะเก็บตัวไม่ใช่คนที่ห่างเหินหรือไม่สนใจโลกภายนอกแต่เป็นคนที่เลือกที่จะให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองและมองโลกในมุมที่ลึกซึ้งกว่าพวกเขามักจะรู้ว่าการใช้เวลาในความสงบเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุดในการก้าวไปข้างหน้าและบรรลุเป้าหมายในชีวิต คนฉลาดที่มักจะเลือกเก็บตัวหรืออยู่ในที่เงียบสงบมักมีการพัฒนาแนวคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไปพวกเขามักจะไม่มองโลกในแง่เดียวเหมือนคนส่วนใหญ่ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นปัญหาและโอกาสที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมักมองข้าม การใช้เวลาอยู่กับตัวเองช่วยให้พวกเขาได้คิดทบทวนและประมวลผลข้อมูลในเชิงลึกพวกเขาไม่ต้องการให้สิ่งรบกวนภายนอกทำให้ความคิดของพวกเขาเสียสมาธิเพราะทุกการตัดสินใจที่สำคัญย่อมต้องการการไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ อีกหนึ่งเหตุผลที่คนฉลาดมักชอบเก็บตัวคือการมีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับการสร้างสรรค์คนฉลาดหลายคนเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเกิดขึ้นจากความเงียบสงบ และเวลาที่จะได้พิจารณาไอเดียต่างๆอย่างลึกซึ้งความสามารถในการสร้างสิ่งใหม่ๆ เกิดจากการที่พวกเขาสามารถเชื่อมโยงความรู้ในด้านต่างๆและทำให้เกิดมุมมองใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาเข้าใจว่าความเงียบคือสนามที่ให้โอกาสในการคิดและทดลองไอเดียต่างๆโดยไม่มีการรบกวน จากความคิดเห็นภายนอกที่อาจทำให้เกิดการสงสัยในความคิดของตัวเอง การเก็บตัวของคนฉลาดยังเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเหนื่อยล้า และการล่มสลายจากความคาดหวังในสังคมอีกด้วยคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีภาระที่หนัก และมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ซึ่งหมายถึงการเผชิญกับความคาดหวังจากทั้งตัวเองและคนอื่นการที่คนฉลาดเลือกเก็บตัวหรือห่างจากสังคมบ่อยๆเป็นการให้ตัวเองมีเวลาที่จะฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อพวกเขาไม่ได้รับการคาดหวังจากภายนอกพวกเขาสามารถหลุดจากความรู้สึกกดดันและสามารถตั้งสติ ในการทำงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันการเก็บตัวของคนฉลาดยังเกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้ในตัวเอง พวกเขามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมชาติของตัวเองว่าการอยู่ท่ามกลางผู้คน หรือการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากเกินไปอาจทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าหรือเสียสมาธิจากการโฟกัสที่เป้าหมายในชีวิตเมื่อพวกเขาเลือกเก็บตัวหรือใช้เวลาคนเดียว พวกเขากำลังสร้างโอกาสในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น พวกเขาสามารถสังเกตถึงความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง และสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับความต้องการนั้นได้ อีกทั้งคนที่เลือกเก็บตัวมักจะมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นในการทำงานพวกเขามักจะไม่ปล่อยให้สิ่งรอบข้างมารบกวน หรือทำให้พวกเขาหลงทางในการทำงาน หรือชีวิตส่วนตัว การเก็บตัวช่วยให้พวกเขาได้มีสมาธิในการพัฒนาทักษะ และก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ การเก็บตัวในบางครั้งก็เป็นการปกป้องตัวเองจากสิ่งที่อาจทำให้เกิดอุปสรรคหรือความล้มเหลว ได้ตัวอย่างเช่น ในสังคม ที่มีการเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดเวลาคนที่ฉลาดและประสบความสำเร็จมักจะรู้สึกว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือการยอมให้คำพูดของคนรอบข้างมีอิทธิพลกับตัวเองอาจทำให้เกิดความสับสน และทำให้พวกเขาเบี่ยงเบนจากเป้าหมายที่ตั้งใจไว้การเลือกเก็บตัวช่วยให้พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงจากความคิดของคนอื่น ที่อาจมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพวกเขาได้ นอกจากนี้การเก็บตัวยังเป็นการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาพวกเขาสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ในสาขาต่างๆ โดยไม่ต้องสนใจคำวิจารณ์หรือคำถามจากผู้คน คนฉลาดรู้ดีว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดการเก็บตัวช่วยให้พวกเขามีเวลาในการฝึกฝนทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเชิงลึก ในด้านความสนใจเฉพาะหรือการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในชีวิตการมีสมาธิและความตั้งใจในการเรียนรู้ทำให้พวกเขามีความพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในอนาคต คนที่เก็บตัวมักจะมีวิธีการที่แตกต่างในการทำงานและการตัดสินใจพวกเขาไม่นิยมความรีบร้อนแต่จะค่อยๆประมวลผลข้อมูลต่างๆอย่างรอบคอบเมื่อพวกเขาตัดสินใจอะไรพวกเขามักจะมั่นใจว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเพราะพวกเขาได้ทบทวนจากหลายๆมุมมองและทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดการที่พวกเขาไม่ต้องฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นในระหว่างกระบวนการตัดสินใจช่วยให้พวกเขามั่นใจในสิ่งที่เลือกทำ และเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำการเก็บตัวจึงไม่ใช่การหลีกหนีจากโลกภายนอก หรือการต่อต้านสังคมแต่มันเป็นการเลือกที่จะสร้างโอกาส ให้ตัวเองได้เติบโตในทิศทางที่ต้องการจริงๆคนฉลาดที่เก็บตัวคือคนที่เข้าใจความสำคัญของเวลาและการใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดพวกเขารู้ว่าไม่ทุกการกระทำในชีวิตจำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่นและสิ่งที่สำคัญจริงๆคือการได้ทำตามความคิดและเป้าหมายของตัวเอง การเก็บตัวของคนฉลาดยังสะท้อนถึงความสามารถในการจัดการกับสิ่งรบกวน ที่อาจจะขัดขวางกระบวนการพัฒนาในด้านต่างๆของชีวิตพวกเขาตระหนักดีว่าในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง และความวุ่นวายการที่ต้องรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากหลายๆคนอาจทำให้เสียเวลาและความตั้งใจในการเดินตามแนวทางของตัวเองการเก็บตัวช่วยให้พวกเขามีเวลาและพื้นที่ในการกรองข้อมูลต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอย่างมีสติ และไม่ปล่อยให้สิ่งรบกวนภายนอกเข้ามาครอบงำการตัดสินใจของตน การเก็บตัวยังสามารถมองได้ว่าเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ในการสำรวจความคิดภายในตัวเองคนฉลาดหลายคนมัก จะใช้เวลาส่วนตัวในการตั้งคำถามกับตัวเองทบทวนสิ่งที่ทำไปแล้ว หรือหาคำตอบให้กับความสงสัยต่างๆที่เกิดขึ้นในใจพวกเขาจะมองหาวิธีการใหม่ๆในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาตนเองโดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีการยอมรับหรือคำแนะนำจากคนรอบข้างในทันทีการมีเวลาคิดทบทวนอย่างอิสระ ทำให้พวกเขาสามารถค้นพบแนวทางใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อน ในบางครั้งการเก็บตัวก็เป็นการสร้างความสงบ และความมั่นคงทางจิตใจคนที่ประสบความสำเร็จมัก จะเผชิญกับความท้าทาย หรือความกดดัน จากการทำงานหรือการต้องรับผิดชอบ ในหลายๆด้านการที่มีพื้นที่ส่วนตัวทำให้พวกเขาสามารถสงบจิตใจและฟื้นฟูอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องรับรู้ถึงความเครียดจากสิ่งรอบตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของตัวเอง การเลือกที่จะเก็บตัวยังเป็นการให้ความสำคัญกับการควบคุมสิ่งที่ตัวเองรับเข้าไปในชีวิตคนฉลาดเข้าใจดีว่าสิ่งที่เรารับเข้ามาจากภายนอกเช่นข้อมูลข่าวสารหรือความคิดเห็นจากคนรอบข้างอาจมีอิทธิพลต่อความคิดและอารมณ์ของเราได้การที่พวกเขาเลือกเก็บตัวหรือหลีกเลี่ยงสังคม ที่มีความวุ่นวายทำให้พวกเขาสามารถควบคุมสิ่งที่เข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น ทำให้พวกเขามีความสามารถในการเลือกแหล่งข้อมูลที่มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตัวเอง คนฉลาดยังเข้าใจถึงคุณค่าของการตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างมุ่งมั่นการที่พวกเขาเก็บตัวหรือมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น ช่วยให้พวกเขาสามารถทุ่มเทให้กับสิ่งที่สำคัญโดยไม่ถูกขัดจังหวะหรือถูกดึงความสนใจไปที่สิ่งอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องการทำงานในสภาพแวดล้อมที่สงบ และมีสมาธิสูงทำให้พวกเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นได้ในทางกลับกันความเป็นตัวของตัวเอง ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้คนฉลาดชอบเก็บตัวพวกเขามีความมั่นคงในตัวเอง และไม่จำเป็นต้องแสดงออกเพื่อขอความยอมรับจากผู้อื่น การเก็บตัวช่วยให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตตามแบบที่ต้องการไม่ต้องเดินตามกระแสของสังคม หรือคำนึงถึงการแสดงออกที่คาดหวังจากคนรอบข้างพวกเขาเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง และทำในสิ่งที่ตนเองเชื่อว่าถูกต้องการที่ไม่ต้องมีแรงกดดันจากภายนอกทำให้พวกเขามีความสุขกับการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก การเก็บตัวไม่ใช่การแยกตัวออกจากโลกแต่เป็นการสร้างช่องทางให้ตัวเองได้มีโอกาสฟื้นฟู และพัฒนาคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนรู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการตามกระแสหรือการแสวงหาความสนใจจากผู้อื่นแต่เป็นผลมาจากการทุ่มเทและความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคนฉลาดจึงเลือกที่จะใช้เวลาส่วนตัวในการทำงานที่สำคัญแทนที่จะใช้เวลาในกิจกรรมที่ไม่สามารถนำไปสู่การเติบโตได้ การเก็บตัวจึงเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนฉลาดสามารถเดินตามเส้นทางของตัวเองได้อย่างมั่นคง โดยไม่ถูกสิ่งภายนอกมาทำให้เสียสมาธิหรือหลงทางพวกเขาใช้เวลาและพื้นที่นี้ในการพัฒนาตัวเองและมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตของตนเต็มไปด้วยคุณค่าและความสำเร็จตามที่ต้องการ การเก็บตัวของคนฉลาดยังเกี่ยวข้องกับความสามารถในการเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิต การที่คนฉลาดเลือกที่จะอยู่เงียบๆหรือไม่เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมมากเกินไปเป็นการแสดงถึงการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของเวลาและพลังงานของตนเองพวกเขามักจะรู้ว่าเวลาที่เราใช้ไปกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือตามกระแสทางสังคมอาจสูญเสียไปโดยไม่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตัวเองได้มากเท่ากับการทุ่มเท ให้กับสิ่งที่สำคัญและตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้การเก็บตัวจึงไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองจากโลกแต่เป็นการเลือกที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ พวกเขาสามารถใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและการเติบโตในด้านต่างๆมากขึ้น คนฉลาดยังเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาความสงบภายในจิตใจ โดยเฉพาะในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียด และความวิตกกังวลการเก็บตัวช่วยให้พวกเขามีเวลาในการพักผ่อนและทำให้จิตใจของพวกเขาผ่อนคลายจากความยุ่งเหยิงของสังคมพวกเขาเชื่อว่าการให้เวลาตัวเองได้ฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการตัดสินใจที่ดีและการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพการรักษาความสงบ และความสมดุลของจิตใจทำให้พวกเขาสามารถเผชิญกับความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยพลัง อีกทั้งการเก็บตัวยังเป็นวิธีการที่ช่วยให้คนฉลาดสามารถโฟกัส กับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คนที่ฉลาดรู้ดีว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามพวกเขามักจะเลือกที่จะอยู่ในสถานที่ที่สามารถให้เวลาตัวเองได้ทำสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่เช่นการอ่านหนังสือการศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆหรือการพัฒนาทักษะเฉพาะทางที่ต้องการด้วยการใช้เวลาคนเดียวพวกเขาจะสามารถเจาะลึก ในความรู้ใหม่ๆ และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิต บางครั้งการเก็บตัวก็เป็นการลดการเผชิญหน้ากับความคาดหวังที่เกินไปจากคนอื่น คนฉลาดหลายคนเข้าใจว่าความคาดหวังจากสังคมมักจะสร้างความกดดันและอาจทำให้พวกเขารู้สึกถูกควบคุมหรือบังคับให้ทำตามที่คนอื่น ต้องการการเลือกที่จะเก็บตัวเป็นการให้โอกาสตัวเองในการเลือกทำสิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องรู้สึกว่า ต้องแสดงออกหรือทำตามความคาดหวังของสังคมพวกเขาตระหนักดีว่าการทำตามสิ่งที่คนอื่น คาดหวังอาจทำให้พวกเขาเสียโอกาส ในการเติบโตในทางที่แท้จริงของตัวเอง อีกด้านหนึ่งของการเก็บตัวคือความสามารถในการค้นหาความเป็นตัวเองการอยู่ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน และไม่มีคนมาคอยตัดสินทำให้คนฉลาดสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นพวกเขาสามารถสะท้อนตัวเองและค้นหาความปรารถนาและความตั้งใจที่แท้จริงในชีวิตเมื่อพวกเขาเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้วพวกเขาจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกเรื่องและไม่ถูกความกดดันจากภายนอกมาทำให้ตัดสินใจผิดพลาด การเก็บตัวยังช่วยให้คนฉลาดสามารถมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆที่คนทั่วไป อาจไม่สามารถเห็นได้ เนื่องจากความเงียบและการคิดที่ลึกซึ้งคนฉลาดสามารถเข้าใจสิ่งที่ไม่ปรากฏชัดเจนในโลกภายนอกพวกเขาสามารถเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตรวมถึงการคาดการณ์ผลลัพธ์ในอนาคตได้ดีขึ้นความสามารถในการคิดลึกๆนี้ทำให้พวกเขามักจะเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ในระยะยาวและสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้คนฉลาดที่ชอบเก็บตัวมัก จะมีการรับมือกับความผิดพลาด และความล้มเหลวได้ดีเพราะการเก็บตัวทำให้พวกเขามีเวลาในการทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพคนฉลาดมักมองว่าความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่สำคัญในการเติบโตพวกเขาจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจถึงสาเหตุของความล้มเหลว และหาวิธีในการพัฒนาให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปการไม่ต้องเจอกับการวิจารณ์หรือการตัดสิน จากผู้อื่น ทำให้พวกเขาสามารถจัดการกับความผิดพลาดอย่างสงบ และไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นอุปสรรคในการเดินหน้าต่อไป คนที่เก็บตัวในท้ายที่สุดมักจะมีชีวิตที่มีความสุขจากการที่พวกเขาสามารถเลือกที่จะมีชีวิตตามความเชื่อและความต้องการของตัวเอง พวกเขาไม่ได้ถูกโลกภายนอกหรือเสียงของคนอื่นมาครอบงำหรือบังคับให้ต้องดำเนินชีวิตตามแบบที่คนอื่นต้องการ พวกเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง